อ่าน้อง Aidin จะมาท่องสูตรคูณให้คุณพ่อฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวเตรียมเริ่มได้
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่แปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
อ่าแม่สามมั่งลูก
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเอ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเป็นสามสิบสองสามสิบสามสิบสามสิบเอ๊ะ
หก
ลง
อ่าเอามา
สามสิบหก
อ่าแม่อะไรได้อีก
แม่สิบ
แม่สิบ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
เฮ้ยผิด